คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง สวดเสริมทรัพย์ ปลดหนี้ ทำมาค้าขายดี ชีวิตร่ำรวย ชีวิตเจริญรุ่งเรือง บทสวดคาถาเงินล้านที่มีชื่อเสียงอย่างมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน เจ้าอาวาสวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังที่บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานถึงขั้นได้วิชามโนมยิทธิ หรือฤทธิ์ทางใจ เคล็ดลับความปังของคาถานี้คือ การสวดคาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นประจำทุกวัน วันละ3จบหรือ9จบ โดยสามารถแบ่งสวดได้ตามเวลาที่สะดวก ตั้ง NaMo 3จบ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธัง มาอุ NaMo พุทธายะ บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธัง มาอุ NaMo พุทธายะ บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธัง มาอุ NaMo พุทธายะ บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิมู พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธังมาอุ NaMoTaSa บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิมู พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธังมาอุ NaMoTaSa บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิมู พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธังมาอุ NaMoTaSa บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิมู พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธังมาอุ NaMoTaSa บิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิมู พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธัง มะอุ NaMoTaSa บิรทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธัง มะอุ NaMoTaSa บิรทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี บิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหารือรือ